IBM มีความก้าวหน้าอย่างมากในการพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเป้าหมายที่จะบรรลุระบบที่มีจำนวนคิวบิตสูงถึง สี่พัน คิวบิต ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานที่มุ่งสู่การสร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ทนต่อข้อผิดพลาด fault tolerant เป้าหมาย สี่พัน บวกคิวบิตภายในปี สองพันยี่สิบห้า จำนวนคิวบิตคือจำนวนหน่วยข้อมูลพื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมสามารถประมวลผลได้ โดยที่ หนึ่ง คิวบิตสามารถแทนค่าได้ทั้ง ศูนย์ หนึ่ง หรือทั้งสองอย่างพร้อมกัน ยิ่งคอมพิวเตอร์ควอนตัมมีจำนวนคิวบิตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีพลังในการประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากจำนวนสถานะที่เป็นไปได้ที่คิวบิต n ตัวสามารถจัดการได้คือ สอง ห้าสิบ คิวบิตเท่ากับ สอง ยกกำลัง ห้าสิบ เป็นจำนวนมหาศาล ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสองหก พันล้านล้านหน่วยข้อมูล คิวบิตจึงเป็นตัวชี้วัดสำคัญของขนาดและศักยภาพของคอมพิวเตอร์ควอนตัม IBM วางแผนที่จะพัฒนาโปรเซสเซอร์ที่มีจำนวนคิวบิตมากกว่า สี่พัน คิวบิต ภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะใช้สถาปัตยกรรมแบบโมดูลาร์ที่เชื่อมต่อชิปหลายตัวเข้าด้วยกัน ตัวอย่างเช่นโปรเซสเซอร์ Kookaburra ซึ่งมี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คิวบิต โดยการรวมชิป Kookaburra สาม ตัวเข้าด้วยกัน จะสามารถสร้างระบบที่มี สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คิวบิตได้ สถาปัตยกรรมแบบโมดูลาร์และการเชื่อมต่อโปรเซสเซอร์ควอนตัมหลายตัวเข้าด้วยกันในระบบเดียว เช่น IBM Quantum System ทู เทคนิคการลดและแก้ไขข้อผิดพลาดควอนตัม สิ่งสำคัญในการทำให้คอมพิวเตอร์ควอนตัมมีความน่าเชื่อถือ และสามารถรันงานที่ซับซ้อนได้โดยไม่มีข้อผิดพลาด Qiskit Runtime และมีแผนที่จะนำรหัสควอนตัม Low Density Parity Check ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดข้อผิดพลาดได้มาก IBM มีแผนที่จะเปิดตัวโปรเซสเซอร์ Loon ซึ่งออกแบบมาเพื่อทดสอบส่วนประกอบสถาปัตยกรรมสำหรับรหัส คิว แอล ดี พี ซี รวมถึง C Couplers ที่เชื่อมต่อคิวบิตในระยะทางที่ไกลขึ้นภายในชิปเดียวกัน ยังมีโปรเซสเซอร์ Nighthawk ที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อคิวบิตได้สูงขึ้น และสามารถรันวงจรที่ซับซ้อนได้มากขึ้น การพัฒนาซอฟต์แวร์และ Quantum Serverless ซอฟต์แวร์อย่าง Qiskit Runtime เพื่อเร่งการพัฒนาแอปพลิเคชัน และจัดการปัญหาที่ซับซ้อน มุ่งเน้นไปที่การเขียนโค้ด โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เบื้องหลัง จัดสรรทรัพยากรควอนตัมได้โดยอัตโนมัติเมื่อจำเป็น การพัฒนาเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อปลดล็อกศักยภาพของควอนตัมคอมพิวติ้งในการแก้ปัญหาในโลกแห่งความเป็นจริง เช่น การพัฒนายา การค้นพบวัสดุใหม่ เคมีภัณฑ์ และการปรับปรุงประสิทธิภาพในหลากหลายสาขา IBM ไม่ได้หยุดเพียงแค่ สี่พัน คิวบิต สร้างคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดใหญ่เครื่องแรกของโลกคือ Starling ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ ยี่สิบพัน เท่าของคอมพิวเตอร์ควอนตัมในปัจจุบัน